จากรายการซูเปอร์จิ๋วบนปณิธานความเชื่อที่ว่าเด็กคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดซูเปอร์จิ๋วจึงได้มุ่งมั่นพัฒนาปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการให้เป็นไปตามยุคสมัยจนกลายเป็นสื่อกลางและพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจสร้างเวทีแห่งโอกาสสำหรับเด็กและเยาวชนและเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันทุกความฝันให้โลดแล่นเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง พี่ซุปวิวัฒน์ วงศ์ภัทรฐิติ ผู้ผลิตและพิธีกรประจำรายการกล่าวว่าตลอดการทำงาน 33 ปีของซูเปอร์จิ๋วเราได้พบเจอกับเด็กมีความสามารถมากมายหลายคนเข้าขั้นเหลือเชื่อเป็นเด็กมหัศจรรย์แต่น่าเสียดายที่บางคนอาจต้องหลุดจากระบบการศึกษาด้วยความจำเป็นของครอบครัว ซูเปอร์จิ๋วในฐานะสื่อกลางที่เราได้เปิดเวทีแห่งโอกาสสานฝันให้เด็กๆเราเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ช่วยเปลี่ยนแปลงแก้ไขวังวนของความยากลำบากนี้ได้ก็คือการศึกษา เพราะการศึกษาสามารถสร้างโอกาสที่ดีทำให้เด็กๆมีทางเลือกในชีวิตได้มากยิ่งขึ้น
เป็นความตั้งใจที่เราอยากจัดงานขึ้นมา 3 งานนะครับ เป็น 3 งานการกุศลเพื่อตั้งใจจะรวบเงินบริจาคทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ มอบให้การกุศล 100% ก็คือกสศหรือว่ากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ ก็จะมี Super Art Charity ที่เราจัดงานครั้งแรกวันนี้นะครับ เป็นการรวมตัวของเหล่าศิลปินจาก Super 10 แล้วก็ Super 100 มาร่วมสร้างสรรค์งานศิลปะ แล้วก็ในการประมูลตัวนี้เรามอบรายได้กับกสศนะครับ แล้วก็จะมีงาน Super 10 Cup นะครับ เป็นฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างเด็กๆกับศิลปินดารานะครับ แล้วก็ Super 10 Run นะครับชวนวิ่งครับเสียเหงื่อเพื่อน้องๆนะครับที่เราจัดงานครั้งนี้ครับเราอยากนำเงินนะครับไปช่วยเหลือเด็กๆที่อยู่ในภาวะวิกฤตทางการศึกษาก็คือว่ากำลังจะหลุดจากระบบการศึกษานะครับซึ่งเงินตรงนี้นะครับจะส่งผ่านให้กับกสศหรือว่ากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาครับเพื่อจะดูแลเด็กๆที่กำลังอยู่ในภาวะวิกฤตทางการศึกษานี่คือเป้าหมายของเราครับ พอดีก่อนหน้านี้มีช่วงโควิดนะฮะจริงๆเราก็ตั้งใจว่าถ้าสัก30 ปีก็เป็นตัวเลขที่น่าจะทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งแต่ว่าเผอิญว่ามันมีเรื่องราวเงื่อนไขของสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับก็คือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมดีงามที่เราน่าจะจัดงานได้ก็เลยบังเอิญนะครับเป็นตัวเลข 33 ในงานวันนี้นะครับนอกจากจะมีผลงานศิลปะของศิลปินรุ่นใหม่จากรายการ Super 10 แล้วก็ Super 100 แล้วนะครับก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับจะเป็นเวิร์กช็อปโดยเราเชิญศิลปินระดับประเทศนะครับเพื่อมีทั้งครูปานสมนึกคลังนอกนะครับคุณแป้งภัทรีดานะครับคุณเมืองตองแล้วก็จะมีการทำ slime นะครับเป็นศิลปะวิทยาศาสตร์นะครับจาก Mad Science ด้วยนะครับตรงนี้เป็นเวิร์กช็อปการกุศลเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีการวาดภาพเหมือนครับโดยศิลปินจากรายการ Super 100ของเราก็คือน้องชนกับน้องรถตู้นะครับตรงนี้มันจะเป็นกิจกรรมการกุศลคือเราจะมาชมงานอย่างเดียวก็ได้นะครับหรือว่าถ้าดูว่ามีมุมไหนที่เราสามารถที่จะร่วมการกุศลได้เนี่ยก็สามารถร่วมได้ผ่านเวิร์กช็อปหรือว่าอาจจะผ่านการวาดภาพเหมือนหรือว่าเงื่อนไขกิจกรรมต่างๆซึ่งตรงนี้ครับเรามอบให้การกุศล 100% เลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับเพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่กำลังจะหลุดจากระบบการศึกษาครับคือเราตั้งใจเลยว่าการเฉลิมฉลองของเราเนี่ยเราอยากทำเพื่อเด็กครับเพราะว่าในรายการ Super 10เนี่ยเราลงไปในรายละเอียดชีวิตของเด็กแล้วเราพบว่า เด็กๆมีความสามารถเด็กๆมีโอกาส แต่ก็มีเด็กที่ขาดแคลนโอกาสเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงตั้งใจว่าเราจัด 3 งานเท่าที่เล่าให้ฟังนะครับ Super Art Charity แล้วก็ Super Art Charity นะครับ Super 10 Cup แล้วก็ Super 10 Run นะครับสามงานเนี่ยครับจะเป็นการระดมกำลังจากทุกๆท่านนะครับมาร่วมกันส่งต่อพลังความฝันเพื่อเด็กๆที่ขาดแคลนนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นการร่วมงานกับเราหรือว่าท่านบริจาคตรงก็ได้นะครับบริจาคตรงซึ่งเงินตรงนี้ก็จะส่งตรงถึงกสศเช่นเดียวกันนะครับอยากให้ทุกท่านได้มองว่าในอนาคตข้างหน้าครับอัตราการเกิดของประชากรเนี่ยน้อยลง อัตราการสูงวัยเนี่ยสูงมากขึ้นดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องสร้างพื้นที่ให้เด็กของเรานะครับได้มีพื้นที่ที่มั่นคงในการเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าเขาจะดูแลประเทศของเราต่อจากเรานะครับดังนั้นผมมองว่าตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของเรา ซึ่งถ้าเรามีกำลังเราทำได้เราอยากสร้างเส้นทางที่มั่นคงให้เด็ก ซึ่งสิ่งที่เรามองเห็นก็คือเรื่องของโครงสร้างระบบการศึกษาครับกิจกรรมของเราจัดขึ้น 3 วันนะครับวันที่ 20 21 22 ตุลาคมนี้นะครับที่ Noble Play เพลินจิตนะครับตรง BTS เพลินจิตง่ายๆเลยนะครับในงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมการกุศลมากมายนะครับให้ทุกท่านได้มีโอกาสร่วมทำบุญร่วมกับซูเปอร์จิ๋วนะครับรวมทั้งมีการแสดงผลงานศิลปะของเหล่าศิลปินจากรายการ Super 10 แล้วก็ Super 100 นะครับแล้วก็จบจากงานนี้นะครับเดือนธันวาคมก็จะมีงาน Super 10 ครับมกราคมก็จะมี Super 10 Run นะครับเราจะคอยทยอยส่งข่าวผ่านช่องทางของเราก็คือแฟนเพจของ Super 10 ซูเปอร์จิ๋วนะครับก็อยากชวนทุกคนนะครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างอนาคตทางการศึกษาให้กับเด็กๆนะครับขอบคุณทุกท่านล่วงหน้าครับขอบคุณมากครับ